ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาทง มาล่าปลากระทิงกันนะครับ เบ็ดโคนนะครับ เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น ไส้เดือนนะครับ ทงได้นะครับสองคัน น้ำแดงมาไม่หวานนะ วันนี้ไม่ได้ตัดยางก็ลองมาดูครับ เดี๋ยวรอชม ตอนจบนะครับ จะให้ดูยาวๆไปเลยนะครับ คืนนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ต่อไป เดี๋ยวมาลุ้นหลังต่อไปกันเลยครับ เมื่อกี้ผมดูตรงนี้นะครับ ได้ตวง ผมลืมถ่าย ปลากดใหญ่ฮะ นี่นะครับ เยี่ยงโผล่อยู่ฮะ แล้วเดินมาคันหนึ่งมันดุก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 ผมก็ ว่าปลาแหละดูนะครับ เห็นไหมครับ น่ะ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 อันนี้ อันนี้ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ โอ้ยมีแต่หนามครับโอ้ยช่อนใหญ่ เห็นไหมครับ บัลเลอร์ครับ โอ้ย นี่นะโอ้ยช่อนใหญ่ครับ เป็นโลครับ กลืนด้วยครับ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันเลยครับ สวยงามครับ ผลสรุปตอนกลางคืน เบ็ดผมเอาไปเยอะอยู่นะครับ แต่ทงได้แค่20 ปลา27 28คันนะครับ พันส่วนมากพันไม้เยอะครับ ได้ขนาดนี้ครับ ปลากดสวยสวยสวยอยู่ครับ ตัวใหญ่ตัวปลาช่อนใหญ่ตัวปลาช่อนน่าจะได้โลฝาครับ ปลาเนื้ออ่อนปลาช่อนเล็ก เดี๋ยวไปรอชมตอนเช้าครับ ครับ นี่นะครับ ลงมาถึงก็ยืดยืดยืดแล้วนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับยืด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 ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับอุ้ยนี่ครับนี่ครับ โอ้ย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  โอ้ยช่อนฮะ สวยสวยครับ ดูคันต่อไปครับ สวยงาม คันต่อไป ปลาเนื้ออ่อนนะครับ สวยสวยครับ อร่อยมากเลยครับปลาแบบนี้ครับอุ้ย มีรอยตัวอะไรกินไม่รู้ครับ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปเลยครับ นะครับผลสรุปเช้านี้ เมื่อคืนก็ได้ไปนิดหน่อยฮะ โอ้ยช่อนใหญ่ครับ ก็ได้แก้ไขครับ ช่อน3ตัว2ตัวปลานอนตัวใหญ่ตัวตัวเล็กตัวปลากระทิงตัวครับ ปลาไหลตัวครับสวยงามครับ ขอบคุณครับ รับชมครับ